มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ประกาศขายบ้านจากหนังดังหลานม่า อู้หู ราคาขนาดนี้เลย เจ้าของ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพบ้านซึ่งเป็นโลเคชั่นถ่ายภาพยนตร์เรื่องหลานม่านะคะ โดยประกาศขายในราคาสบายๆ เก้าสิบ ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พร้อมด้วยเฟอร์นิเจอร์สุดหรู โดยโพสต์ดังกล่าวระบุว่าหลานม่าพร้อมขายแล้ววันนี้ พื้นที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ตารางวา ตัวบ้านและที่จอดรถ หนึ่งพัน ตารางเมตร รวมเฟอร์ กทม ดาวคะนอง ซอยจอมทอง สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร จากถนนใหญ่ สอง กิโลเมตร บิ๊กซี สาม กิโลเมตร บี ที เอส วุฒากาศ สี่จุดห้า กิโลเมตร เอเชียทีค หก กิโลเมตร เทอร์มินอล พระราม สาม เก้า กิโล สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม inbox ครับ ทั้งนี้จากการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม เจ้าของบ้านให้รายละเอียดว่า ที่จะขายเพราะว่ามีบ้านหลังอื่นอยู่แล้ว และตอนนี้อากงกับอาม่า ซึ่งอยู่ที่บ้านนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนที่ขายราคานี้มองว่าไม่แพง เพราะว่ามีเฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็ม แค่โต๊ะบางตัวก็หลายแสนแล้ว ประกาศขายบ้านจากหนังดังหลานม่า อู้หู ราคาขนาดนี้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ